ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ แม่โพสต์เศร้าถึงน้องน้ำมนต์ค่ะ จากไปแบบไม่มีวันกลับค่ะในวันนี้เราจะมาพูดถึงน้องน้ำมนต์หรือว่านางสาวมนชนิดช่วยบุญ รองนางสาวไทยในปี 2562 เธอเป็นสาวสวยที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งละค่ะ กับล่าสุดทำเอาวงการนางงามใจสลาย เมื่อน้องน้ำมนต์เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตจึงทำให้การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เกิดขึ้นกับวงการนางงาม และสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะจากกรณีเมื่อเวลา 4:40 น.ของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนต้นไม้พลิกคว่ำบริเวณถนนหน้าคณะนิติศาสตร์ สี่แยกโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ ภายใต้มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตำบลในเมือง อำเภอในเมือง จังหวัดขอนแก่น มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และบาดเจ็บ 2 รายค่ะ ที่เกิดเหตุนั้นพบรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์สีบรอนเทา หมายเลขทะเบียน 4 กย 4074 กรุงเทพมหานคร สภาพพังยับเยินกระจกหน้าแตกกันชนหน้าพังยับประตูทั้งสองข้างเปิดออก หลังคารถทางด้านท้ายพังยุบลงมาพบผู้เสียชีวิต 2 ราย ทราบชื่อก็คือนางสาวกรชดาเสียงใสอายุ 22 ปี และนายเกิกฤทธิ์สุกงพงพันคำอายุ 22 ปี ทางด้านของครอบครัวเมื่อได้ทราบข่าวการเสียชีวิตในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ ล่าสุด 16 กุมภาพันธ์เมื่อเวลาโดยประมาณ 6:53 น.คุณแม่ของน้องน้ำมนต์ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเผยข่าวเศร้าว่าลูกสาวจากไปในเวลา 2:53 น.โดยระบุว่า 15 กพ 6406.14 พอรู้ก็เร่งรีบเดินทางทันที เราอยู่กับหนูตลอดภาวนาอธิษฐาน บนบานทำทุกอย่างที่ใครๆเขาแนะนำนางฟ้าของแม่ นางฟ้าของพวกเราขอให้หนูหลับให้สบายนะลูก พวกเราทุกคนรักหนูมากไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ บุญกุศลหนุนส่งให้หนูอยู่ในที่ดีๆ รักลูกสุดหัวใจ น้ำมนต์ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ